จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ โอ้ อีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มา มา มายัง
<laughs> กินนำแน่ <laughs> เอามากินนำนะ
แฮงมีหน่อยอะพี่น้อง ฮักเขา ก็เลยแบ่ง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้า มามื้อนี้สาวปลาสิพามากิน กินอะไรลูก
กินพี่จับ
พี่อะไรนี่ กินอึ่งอ่าง เหลือสี่ตัวสุดท้ายจ้ะพี่น้องจ้ะ โตบักใหญ่ๆ เป็ดๆ เลยจ้ะ นี่ เอ้า
เป็ดเป็ด
เป็ดๆ เลยเตี๋ย มาโชว์จ้า โอ้ โอ้ ว้าว มีบ่หลาย ที่แรกนั่นว่าสิให้อีย่าบดแล้วเด้จ้ะ อีย่าบดว่าสิเอาไปต้มให้นายเพิ่น ไปหาอีย่าบ่เอา สาวปลาก็เลยจัดเลยจ้ะ กินนะ แซ่บไหม เอา เอา พี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ หูย แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มา มา ป๊าด พี่น้อง มันแซ่บ อย่าไปจับ มาออกกล้องนี่มา เอาเร็ว มากินตรงนี้ลูก มาแล้วค่ะ ป๊าด พี่น้อง ไข่ ไข่อีหลี โอ้ย พี่น้อง จ้า
ระวังด้วย นำจน
อืม
เอ็นำจน
อ่ะเอามากัดมากินโชว์พี่พี่ FC อู้เรียกก่อนอึ่งอ่าง
เอา
อ่าง
เอา
อ่ะ
เอาปูกิน
บ่จิน คือสั่งบ่จินแท้ บ่จินแล้วเมื่อกี้กินไข่ตุ๋นเบิดเป็นถ้วยพ่อป้อนเขาฮะ แม่นบ่ บ่มีตัวใดว่าบ่ไข่พี่น้อง
ก็พี่โจ อัง อีอังไก่
บ้าดพี่น้อง
แม่ดิ
มายัง
<laughs> กินน้ำเนี่ย
<laughs>
เอามากินนมนะ
ยังมีหน่อยอ่ะพี่น้อง ที่ตัวสุดท้าย
นี่นอน
อืม
หัวอยู่อยากจะกินตัวแซ่บ
นี่นอน
อืม
ไป
กิน <laughs> ไปก็ได้
เอา
ให้กินด้วยไหมโน
ให้พ่อกินด้วยไหมคะ
นี่ไงกิน
น้องไม่ให้กิน
ไม่กิน
นี่มาบอกพี่พี่ FC
มาบอกก่อนมาบอกก่อน
ให้พ่อกินด้วยไหมคะ ให้พ่อกินด้วยไหม ให้พ่อกินไหมเนี่ย ฮะ
เอากิน
กระดูก <laughs> ดูกแล้วลูก เฮ้ยอีหลีมันมีกระดูกพี่น้อง ป้าดพี่น้อง4ตัวสุดท้ายสาวปลายแหงเป็นห่วง
กินนะ
แล้วสู่กับบ่หัดกิน
พี่ฟอโก กินนะ
กินนะพ่อบอก ให้พ่อกินหรือโนโนจะกิน เอาให้เรากินน้ำเขากล่องบ่
โอ้ยบ่ไหวดอก
เอาบ่เข่าพันนะพี่น้อง
บ่เอา บอกว่าเป็นดอกเขากล้อง
มีน้อย
ว่ายายกองยันว่าโอ้ผิด
กินนะ
อือหือ
อือหือพ่อบอกอร่อยอือหือเป็นโนอือหือเหมือนพ่อ อือหือ ไปเรียกพ่อกินเลยปะ ว้า อุตส่าห์แบบมาลักกิน อืมก็ละศูนย์ อยากกินแนวแซ่บนำเฮาก็ว่า เอาขี้มันออกแน่ละหัวหน้า
มันจะอ้วก
ไปกินนำพ่อแล้ว
มันเล่นไม่ได้
เอา
เล่นไม่ได้
เอาแบ่งไปให้อันเรา ผู้ละครึ่ง ฮักเขา ก็เลยแบ่ง
มันอิ่ม
บ่อิ่ม เอามาไปอิ่มหน่อย อึ่งน้ำสี่ตัว ก็จะยาแขวยังน้องพี่น้อง
กินได้มาเลยมัน
เนี่ย กินได้เบิด
เอาดู เอา
อิหยัง
ไปซื้อมาต้มอีกทำแม่บ้าน
ซื้อใส่จ้ะ อันนี้ก็ไปใส่เองจ้ะ
แซ่บหมดส่วนเลยวะ
เอาอย่าไป เอาจับกล้องแม่แม่เสีย ถอยออกมาค่ะ ไม่ใช่ ถอยออกมา เร็ว เดี๋ยวดีคนโต เดี๋ยวไว้ผู้ชาย
อันนี้กินได้หมดบ่นี่
บางทีล่ะพี่น้อง กินบ่เป็นก็อยากกินนำเฮา กินบ่ได้ดอก กินบ่ได้จักอย่างเลยนี่
กินบ่เป็น กินมาเลยดิ เนาะ
เบิ่งแบ่งของเราออกอีกแน่นอน
เนาะ
ดีไหม เอามากัดโชว์พี่ FC ก่อน มากัดตรงนี้ให้พี่ FC ดู มา มาจ้า เรียกก่อน
มาจ้า
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
กับน้อง
น้อง
โนโน
โนโน
จ้า
จ้า
อ่ะ ด้วยนะ แซ่บจ้า
อืม
ยังเอาอีกพี่น้อง มาทำท่าป้อนให้ซื่อๆ เอาพี่น้อง บ่อิ่ม <laughs> เอาละจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินนะเด้อจ้า ค่ะ สวัสดีจ้า